ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับก็สรุปผลบอล1คู่นะครับที่เราได้วิเคราะห์กันไปเมื่อคืนนี้นะครับเป็นบอลยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับ PAOK นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับคู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆที่ติดตามเราด้วยนะครับเราก็มาดูที่บอล1คู่นะครับที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ของราโย่ บาเยกาโน่นะครับพบกับลาส พัลมาสนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรามาดูผลงาน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่งราโย่ บาเยกาโน่นะครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1นะครับผลงานก็วัดอะไรได้ไม่มากนะครับก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับส่วนในลีกนะครับก็อยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางนะครับฝั่งลาส พัลมานะครับชนะ 2 แพ้ 2 นะครับผลงานนอกบ้านก็แย่เอาเรื่องเลยนะครับส่วนในลีกนะครับก็อยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางนะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับฝั่งราโย่ บาเยกาโน่นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของลูกทีมอินดิโกเปเรสนะครับไม่มีโปรแกรมลงเตะนะครับเนื่องจากถูกเลื่อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศนะครับส่วนความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับมีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับเพราะจะหมดสิทธิ์ใช้งานอับดุลมูมินนะครับกองหลังที่โดนใบแดงโดยตรงไล่ออกจากสนามนะครับและอูไนโรเปสนะครับกองกลางที่สะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับช่วยทีมทั้งคู่เลยนะครับทำให้แมตช์นี้นะครับอาริดาเน่เอร์นันเดสนะครับกับเกราดกุมบาอูนะครับจะได้ลงทำหน้าที่แทนนะครับด้านเกมลุกไร้ปัญหานะครับพร้อมวางอีซี่ปาราซอนนะครับและเซอร์คิโอกาเมโยนะครับที่บวกสกอร์รวมไป 3 ลูกรอปิดบัญชีต่อไปนะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับลาส พัลมานะครับเกมลีกนัดล่าสุดนะครับนอกจากจะแพ้เป็นหนแรกในรอบ 4 เกมแล้วนะครับเยสเปอร์ลิเซนเซนนะครับผู้รักษาประตูเบอร์1นะครับที่มีอาการบาดเจ็บศีรษะจากนัดล่าสุดนะครับจนถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับไม่พร้อมช่วยทีมแน่นอนแล้วนะครับทำให้แมตช์นี้นะครับจะทำการส่งอินโดเฮอร์คาร์นะครับลงเฝ้าเสาแทนนะครับส่วนที่เหลือต้องย้ำว่ากุนซือดิเอโก้มาติเนสนะครับจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดเดิมลงสนามอีกครั้งนะครับโดยมีซานโดรามิเรสนะครับฟาบิโอซินวานะครับและอันเบโตโมเรโลนะครับรอผนึกกำลังกันล่าตะข่ายนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานก่อนเจอกันนะครับต้องบอกว่าจัดที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับนัดนี้ยังมองว่าทีมที่เหนือกว่านะครับทั้งในด้านผลงานอันดับในตารางและขุมกำลังอย่างราโย่ บาเยกาโน่นะครับจะมีดีพอในการลุ้นเข้าวินนะครับยิงวันนี้นะครับได้ลงเล่นในบ้านนะครับที่มีสถิติสวยหรูเป็นทุนเดิมนะครับจากการไม่แพ้ใคร 4 นัดซ้อนนะครับจึงมองว่าตรงจุดนี้แหละนะครับที่มีแววจะเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับด้านรัฐพาม่านะครับถือว่าฟอร์มดีเกินคาดนะครับถ้าเทียบกับอันดับที่ดิ้นรนอยู่ในโซนหนีตายนะครับหลังจากแพ้ไปแค่เพียงเกมเดียวจาก 4 เกมที่ลงเตะรวมทุกถ้วยนะครับแต่ยังว่าแล้วครับการลงเตะด้วยการออกไปเจอคู่แข่งที่เหนือกว่านะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับก็ย่อมตกเป็นรองอยู่แล้วนะครับทำให้นัดนี้นะครับมีแววมือเปล่าแพ้เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันสูงเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับขอให้ไปทางราโย่ บาเยกาโน่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ